สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสตางค์ซิปคู่ คล้องแขนไซส์ใหญ่ที่ผลิตจากบริเวณหนังท้องจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน อีกหนึ่งรุ่นสินค้าขายดี มากนะคะ ที่น้องเอ๋จะต้องมีติดร้านไว้ตลอดเลย ก็คือกระเป๋าสตางค์ซิปคู่ค่ะ เพราะว่าลักษณะการใช้งานที่โดดเด่น แล้วก็ตอบโจทย์มากนะคะ พี่ๆค่ะนี่เวลาใส่เงินเห็นไหมแบงค์พันแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์20อะไรก็ว่ากันไป แล้วเวลาหยิบเงินหยิบได้อย่างสะดวกสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนึกออกไหมคะรุ่นนี้จึงถูกอกถูกใจสำหรับทุกท่านที่พกเงินสดเยอะๆค่ะพี่ๆค่ะเปิดช่องนี้ค่ะ นะคะช่องนี้อ่ะดูทั้งซ้ายและขวาก็สามารถใส่บัตรได้นะคะทั้งสองฝั่งนะถ้ารวมทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยประมาณ15ขั้นต่ำนะคะ15ขั้นต่ำถ้ารวมใส่ซ้อนด้วยใส่ได้ถึง20เลยบุ๊กแบงก์ก็ใส่ได้โทรศัพท์ก็ใส่ได้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากค่ะแล้วก็นี่เหรียญ ตังเหรียญค่ะ รุ่นนี้ค่อนข้างจะครบวงจรนะคะในเรื่องของการใช้งานทำให้ทุกท่านที่ใช้งานแบบว่าถูกอกถูกใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำกันสะสมกันหลายสีหลายใบนะคะ อย่างเช่นอาทิตย์นี้ถือสีดำอาทิตย์หน้าก็ถือสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะสาวๆจึงชอบรุ่นนี้มากสีดำ1ใบสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะใบนี้ขนาดความกว้าง8นิ้วสูง 7.5 นิ้วหนา2นิ้วเอาไปราคาพิเศษพิเศษหนังท้องจระเข้ราคาทั่วไปหรือราคาขึ้นห้างที่ไหนก็แล้วแต่รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่า 6,000 บาทนะคะพี่ๆที่น้องเอกเคยเห็นถูกสุดๆก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทเอาไปราคาพิเศษ 1,390 บาทเท่านั้นค่ะ 1,390 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอกมีของแถมให้ทุกออเดอร์ของแถมก็จะเป็นขาจระเข้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเป็นขาจระเข้แท้ซึ่งแพงแล้วก็มันไม่ได้มีแบบไซส์ที่เราต้องการตลอดนะคุณพี่ค่ะแต่จริงๆน้องเอกก็ต้องการทุกไซส์แหละเล็กก็น่ารักใหญ่ก็น่ารักนะคะก็สวยอ่ะแพงแล้วก็กว่าจะได้เนาะหนึ่งตัวมีแค่4ขาเอง ต่อไปค่ะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะสวยเรียบหรูมากเลย สีดำเนี่ยมีแค่ใบเดียวแล้วก็สีน้ำตาลทองเนี่ยพี่ๆ3ใบสุดท้ายเลยนะแล้วแต่ละใบพี่ๆเห็นไหมคะว่าลวดลายมันจะไม่เหมือนกันเลยถ้าเหมือนกันแสดงว่าเป็นของปลอมเวลาน้องเอ๋รีวิวก็จะขนมาให้พี่ๆดูแบบนี้แหละขนมาให้พี่ๆเห็นว่าเฮ้ยของแท้เนี่ยมันจะต้องไม่เหมือนกันนะพี่ๆเห็นไหมคะถ้าเหมือนกันย้ำว่าเป็นของปลอมนะคะพี่ๆขาทีนี้พี่ๆสบายใจได้เลยน้องเอ๋ขายมาแล้ว9ปีเต็มแล้วก็ส่งมาแล้วทุกจังหวัดในประเทศไทยรวมไปถึงอีกหลายประเทศทั่วโลกค่ะสินค้าของน้องเอ๋นะคะก็เป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจนะคะสำหรับคนที่ชอบความสวยความงามความหรูหราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนังจระเข้นะคะพี่ๆจากคนที่สวยอยู่แล้วถือเข้าไป สวยคูณร้อยเข้าไปอีก ดูรวยคูณร้อยเข้าไปอีกจากที่แบบดูมีสง่าราศีหรือใครก็แล้วแต่ดูธรรมดา อันนี้ลูกค้าพูดเลยนะคะ ขนาดลูกค้าเนี่ยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนพอถือกระเป๋าหนังจระเข้น้องเอ๋เข้าไปคือดูคูณดูรวยคูณไปเป็นร้อยเท่าเลย ใครเห็นใครก็ทักใครเห็นใครก็ถาม โอ้โห ถือกระเป๋าหนังจระเข้เลยนะ อย่างนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าราคาทั่วโลกมันไม่ใช่ถูกๆใบหนึ่งอย่างเงี้ย6,000กระเป๋าสตางค์เงี้ย6,000แล้วค่ะ มาต่อกันที่สีเขียวนะคะพี่ๆค่ะ ความสวยคูณเข้าไป100ค่ะ ความรวยดูสวยดูสวยทรงพลังไปอีก100พี่ๆดูนะ กระเป๋าสตางค์หนังท้องเนี่ยหนังท้องจระเข้เช็คราคาในเว็บไซต์เลยไอ้ที่น้องเอ๋เจออยู่ที่10,800 บาทนะคะ อันนี้ 10,800 บาท พี่ๆคะ ข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยน้องเอ๋โกหกพี่ๆไม่ได้หรอกพี่ๆเช็คได้เลยตามห้างหรือที่ต่างประเทศนะคะ ห้างชั้นนำเช็คดูได้เลยแล้วจะเห็นถึงความจริงใจของน้องเอ๋ว่าน้องเอ๋น่ะขายถูกนะ สวยนะของแท้นะความสวยเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ความมั่นใจจากที่แบบพี่ๆมีความมั่นใจสมมติมีมั่นใจเต็ม10ถือกระเป๋าหนูพี่ๆมีความมั่นใจเต็มร้อยเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงสวยแล้วทรงพลังแล้วมีความรู้สึกมั่นใจได้เต็มร้อยขนาดนี้ พี่ๆค่ะเงินมันเข้าดีอัตโนมัติ ผู้หญิงสวยผู้หญิงมั่นใจนะคะ เงินมันจะไปตรงนั้นแหละค่ะพี่ๆค่ะ ลูกค้าหลายท่านถึงบอกไงซื้อกระเป๋าด้วยไปแล้วเงินเข้าดี จะไม่เข้าดียังไงล่ะคะ ตอนถือมีความสุขมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ทรงพลังหน้าเชิดกันแบบเต็มที่ไม่ว่าจะแบบอยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเพราะอารมณ์แบบนั้นความรู้สึกแบบนั้นอารมณ์ดีมีแล้วเงินจะเข้าไม่ดีใช่ไหมคะพี่ๆคะลองอารมณ์หงุดหงิดสิคะใครโกรธแล้วเงินเข้าดีบอกน้องเอ๋หน่อย <laughs> ใช่ไหมน้องเอ๋คนหนึ่งแหละถ้าโกรธหรือหงุดหงิดเนี่ย โอ้โห พี่ๆคะในอดีตพูดถึงในอดีตเนาะเงินเข้าไม่ดีเลย ทีเนี้ยพอเราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเวลาเราอารมณ์ดีแล้วเงินเข้าดีน้องเอ๋ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอารมณ์เสีย หรือถ้าเสียก็เสียได้แป๊บเดียวจนต้องรีบกระชากอารมณ์ตัวเองกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสแบบว่าฉันอารมณ์ดีนะฉันเป็นคนสวยนะฉันเป็นคนอารมณ์ดีเงินเข้าดี ยิ่งถือกระเป๋าพวกนี้ด้วยโอ้โหไปไหนมาไหนอารมณ์ดีคูณร้อยความสวยคูณไปอีกร้อยความมั่นนี่ไม่ต้องพูดถึงคูณไปอีกเป็นพันเท่า ใช่ไหมล่ะก็สวยหรูหราขนาดนี้ วัตถุดิบแพงขนาดนี้พี่ๆคะกระเป๋าอื่นๆ ต่อให้มีราคาสูงกว่าของน้องเอ๋น้องเอ๋ก็ไม่เคยสนใจ น้องเอ๋รู้แค่ว่าต้นทุนถูกกว่าของน้องเอ๋น้องเอ๋ก็ เชิดแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะพี่ๆคะน้องเอ๋ดูแค่ อุ๊ย ต้นทุนถูกกว่าของเราของเราจระเข้กว่าจะได้แต่ละตัวโอ้โห8 ปี 10 ปีเลี้ยงเข้าไปเถิดหลักหมื่นหลักแสน แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วว่าของเราแพงจริง แพงตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วไม่รู้กี่ขั้นตอนลองคิดดูสิพี่ๆคะอ่ะสนใจหนังท้องทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ